ตายแล้วกระเป๋าใบไหนนี่เหมาะกับย่าอันนี้ก็ตรุษจีน
น่าช็อปหมดเลยย่า โอ้ยหนูอยากได้ใบดาวอันนั้นนะย่าอย่าเอานะหนูขอเลยอ่ะน่ารักมากแล้วต้องมีคู่
ดา ว อ่ะตายแล้วฉันก็ต้องวางแล้วสิ
ต้องวางก่อนย่า
เดี๋ยวบูมมาอีกคนนี่ดอกไม
นี่
้
รีบช็อปเพราะว่าตอนนี้บูมไม่อยู่
อะไร บูมไม่ บูมไม่อยู่เหรอโอเคโอเค
เรารีบช็อปก่อนเพราะว่าเราให้บูมเขาไปจัดอยู่หลังด้านหลังไง
ไม่ได้เดี๋ยวเขาแย่งเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
ว
ว
นี่ใบนี้ก็นี่อันนี้แพทจองนะรีบจองก่อน
ของดีพัทลุงอะสิเธออยากได้วะ
เพราะเชื่อ ไว้
อุ้ย
อุ้ยย่าเขามาแล้วเราต้องรีบจับจอง
แล้วเขาชอบนกแก้วของย่าไปแล้ว หมาแมวอีก
ใครไม่ชอบความสวยงาม
ฉันต้องเลือกหมาแมวอยู่แล้วเพราะว่าฉันเป็นคนรักสัตว์
โอ
จ้
สวัสดีคุณผู้ชมนะ
้ย
า
คะ
ค่ะ
งานดีๆแบบนี้ย่าจ๋า
อันนี้น่ารัก
เป็นกระเป๋ากระจูดใช่ไหมย่า
จากพัทลุงของดีพัทลุงจ้ะนี่
แล้วฉันชอบความเย็บปากของเขามาก
แต่โอ้โห
ที่สุด
เดี๋ยวเราต้องหาเวลาแบบว่าเลือกสักนิดหนึ่งแม่ไปหาอะไรกินก่อน
ถูกต้องอย่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารไทยรส42เอ๊ะอะไรคือ
จัดการบูมก่อน อะไรอ่ะ
อาหารรส42ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพาไปปทุมธานีเลย
สงสัยอยู่เนี่ย อายุเหรอหรือยังไง
อยากจะมีร้านอาหารสักร้านหนึ่งที่สำหรับ เพื่อนฝูงหรือว่ารับแขกพวกเพื่อนฝูงมาเราก็อยากพามาทานร้านตัวเอง อาหารเนี่ยพี่กับหุ้นส่วนเนี่ยช่วยกันคิด ก็จะเป็นเมนูแบบที่เราชอบรสชาติอาหารทางร้านเนี่ยก็จะเน้นเป็นจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่อง
เธอจ๋าอยากให้ไปนะร้านนี้เป็นร้านอาหารรสชาติจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่องในบรรยากาศเป็นกันเองค่ะอบอุ่นเลยเหมือนเราไปทานข้าวบ้านเพื่อนเลยแต่ที่นี่เนี่ยเขามีห้องส่วนตัวแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงด้วยและที่สำคัญร้านนี้เขาตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดหงส์ปทุมมาวาสค่ะเข้าซอยไปนิดนึงนะคะก็จะเจอร้านของเขาเลยส่วนเมนูเน้นความหลากหลายค่ะถ้าไปถึงอุ้ยมันน่ากินไปหมดนะเนาะจะสั่งอะไรก่อนดีสั่งเมนูที่เขากำลังทอดอยู่นี่เลยค่ะนี่คือยำกุ้งแพค่ะก็จะเป็นตัวกุ้งฝอยนะชุบแป้งทอดกรอบเสิร์ฟคู่กับน้ำยำรสแซ่บแบบนี้แม่อันนี้คืออยากให้สั่งก่อนไปถึงแล้วว่าเปิดด้วยอันนี้ก่อนเลยแล้วน้ำยำเขาดี
น่ารักจริง
โอ้ดีอ่ะ
มาก แล้วกุ้งนี่ คุณว่าเข้าใจหมามันต้องสั่งเหรอไหมล่ะ
เอ้ยกุ้งทอดอย่างเงี้ยจะชอบมากเลยอ่ะ
มากที่สุดแม่
คือถึงแพ้ก็อยากกินอะกินแล้วคันปากก็
และ ต้องกินเนาะต้องกินแม่และอันนี้คือแกงส้มแปะสะปลาช่อนทอดค่ะ
คือชอบมากเลยอ่ะ แกงส้ม โอ้ชอบ
น้ำแกงส้มรสเข้มข้นแม่
กินกับปลาช่อนทอด
อุ้ยเรารู้เลยว่ามันจะต้องอร่อยแค่ไหนแล้วปลาช่อนเป็นปลาช่อนทอดอุ้ยนี่อยู่ปทุมจะขาดได้ยังไงกุ้งแม่น้ำเผาค่ะเสิร์ฟมาเป็นเซต
โอ้ย
พร้อมข้าวสวยและน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณแม่
น่ากิน
ส่วนอันนี้หมึกผัดไข่เค็มตามด้วยอะไรต่อดีนะ
มี
กุ้งซอสมะขามค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะผ่าครึ่งแล้วก็ทอดแล้วก็ราดด้วยซอสมะขามอันนี้ยำถั่วพลูค่ะเมนูยำรสจัดจ้านบอกเลยนะสั่งกันทุกโต๊ะแม่ร้านอาหารของเรานะคะอยู่ในซอยศรีปทุม1นะคะตำบลบางปรอกค่ะอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะเขาเปิดทุกวัน 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มแต่อยากให้สั่งอาหารก่อนเพราะครัวปิด 2 ทุ่มจ้า
โอ้ยคุณ แกงส้มน่ากินมาก
มาก
ปลาช่อนแปะซาน่ากิน
แต่ ย่าอย่าเพิ่งช็อปเดี๋ยวให้ช็อปอันนั้นเขาไม่เรียกว่าช็อปอันนั้นเขาเรียกว่าขโมย
ขอโทษนะคะอันนั้นคุณเอาไปขายต่อหรือว่าอะไรคะ
ย่าว่ามันก็เบาดีนะมันสามารถถือได้หลายใบ
ย่าต้องวาง
ย่า เอาไปขายต่อแหละหนูว่า
ก็กลัวบูม
เนอะ
ร้อนเงินไหมช่วงเนี้ยให้ย่าพาไปกิน
กลัว บูมกลัวแพทเอาไปหมดอ่ะ
อาหารแถวบ้านย่าหน่อยดีกว่า
นนทบุรี
นนทบุรีนะคะเป็นอาหารเหนือเหมือนมิสแกรนด์มะตอนนี้ก็พูดกันนะแถวแถวสนามบินน้ำ
เหมือนมากใช่ เออ
ลาบคั่วจิ้นส้มอย่างเงี้ยเป็นสูตรเชียงใหม่เธออยากให้ไปกินร้านซอยเนอร์
ซอยเนอร์
ซอยเนอร์
ซอยเนอร์ก็เหมือนอารมณ์แบบว่า เป็นข้าวซอยเนอร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราตั้งใจก็คือเราไม่อยากให้ อาหารเหนือเนี่ยเป็นอาหารที่เหมือนเป็นเฉพาะกลุ่ม กินแต่ในเทศกาลรวมญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเราอยากให้เป็นอาหารที่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนราเมงที่สามารถกินได้ทุกวัน
ซอยเนอร์อุ้ยน่ารักอ่ะดูสิร้านเล็กๆเก๋ๆนะคะ
ร้านน่ารักเกิน
เป็นร้านอาหารเหนือรสชาติเข้มข้นค่ะอร่อยได้ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือเลยร้านนี้เป็นสูตรของทางเชียงใหม่และเชียงรายผสมผสานกัน
อุ๊ยร้านน่ารักมาก
เนาะเก๋เนาะลมเย็นลมโกรกเชียวนะคะแต่ว่าเขาปรับรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นเพื่อให้ถูกปากลูกค้าในละแวกนนทบุรีและกรุงเทพเพราะว่าบางทีเนี่ยอาหารเหนือ แบบจัดๆอ่ะบางทีมันอาจจะไม่เข้มข้นไงอันนี้เขาปรับให้มันแบบเข้มข้นขึ้นวัตถุดิบ
ถูก
วายลา
หลักๆอย่าง
โอ๊
กัว
ย
พริกลาบใช่เนี่ยมะแขวนป่าถั่วเน่าส่งตรงมาจากภาคเหนือเลยพริกแกงเขาโขกเองนะคะเมนูแนะนำคือลาบคั่วเขาจะใช้มะแขวนป่ารสชาติมันจะออกเค็มๆเผ็ดๆซ่าๆ
ต้องมาแขวนป่า ต้องมาแขวน
หอมเครื่องเทศจริงมะแขวนเนี่ยอารมณ์มันคล้ายๆเหมือนหม่าล่าเหมือนกันนะหม่าล่าเหมือนจีนเหมือนกันนะมันซ่าๆนะคะ
มันหากินยากนะ มันต้องไปกินภาคเหนือองลี่
มา ใช่ข้าวซอยน่องไก่ค่ะเส้นเหนียวนุ่มน้ำแกงรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องนี่ไงข้าวซอยเนอร์ข้าวซอยน่องไก่
อุ้ยอุ้ยอยากกินอันเนี้ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยวหมูสับรสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะเครื่องเขาจะเยอะใส่หมูสับไปเยอะๆเลยแล้วก็มีเลือด
คุณดูน้ำข้นมากอุ้ยไส้อั่วแทรกพริก
ไส้อั่วจิ้นส้มนะคะสองเมนูนี้ทางร้านเนี่ยทำเองเขาจะไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยข้างในจะเป็นสมุนไพรแบบกับเนื้อหมูที่อัดแน่นเข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะแล้ว
ว้ายนี่น่ากินโอ้ยชอบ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 
จิ้นส้มจิ้นส้มจิ้นก็คือแหนมใช่ไหมแบบจิ้น
แหนมหมูแล้วเอาไปย่างคุณ
โอ้ยกลืนน้ำลายอยากกิน
ข้าวเหนียวต้องมา
อุ้ยอันนี้ออกอารมณ์เหมือนแบบญี่ปุ่นแต่มันคืออ่องมันปูที่เขาฮิตกันตอนนี้อ่องมันปูเนี่ยเสิร์ฟมาในแบบเตาร้อนๆนะคะเป็นสูตรที่ทางร้านทำเองรสชาติจะนัวๆมันๆแล้วคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือดีมากใครชอบอาหารเหนือหรือคิดถึงอาหารเหนือแบบรสชาติเข้มข้นไปกันได้ค่ะร้านอยู่ในโครงการ
ปูอ่องเหรอ
Eat Up สนามบินน้ำถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์จ้ะ
รอด
พอเข้าไปก็จะเห็นเลยว่าเห็นตุงเห็นอะไรแขวนก็ดู
อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยว
ตอนนี้อยากกินลาบคั่ว
อยากกินส้ม
อยากกินเหมือนกันอยากกินอ่อง
อยากมากเลยอ่ะ
พวกเราหิวกันแหละเอาจริงๆเพราะว่าวันนี้เรากินกระจูดไม่ได้
ปู จริง
ก็จริง
ไปกินกันต่อดีกว่าค่ะจะพาไปกินของอร่อยนะคะที่ราชรี
เออ
คุณ เป็นราเมงสไตล์ญี่ปุ่นเขาบอกว่าร้านนี้กำลังแบบโด่งดังแล้วเป็นกระแสในโซเชียลมากๆในโซเชียลย่าจะบอกว่ารสชาติน้ำซุปของเขานะคะ10
จริงปะเนี่ย
เต็ม 10คุณ
อื
อร่อยมากกับร้านคาเมโกะราเมงค่ะ
ม
โดยตัวน้องสาวได้ทำงานกับตัวเชฟญี่ปุ่น ชื่นชอบในสไตล์นี้จริงๆ เพราะว่าทางร้านเนี่ยตั้งใจทำน้ำซุปไม่ให้เข้มข้นมากจนเกินไป อยากให้คนทั่วไปเข้าถึงราเมงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคนไทยชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบซด ผมตั้งใจอยากให้ซดน้ำได้
อร่อย
เฮ้ยอยากไป
เออ
จบแล้วร้านนี้ให้คำนิยามแค่นี้เลย
อร่อย อุ้ยทำไมร้านน่ารัก
อร่อย ร้านน่ารักไหมคุณมีหลักกิโลเมตรแล้วเป็นเหมือนยังไงเป็นเหมือนชนบทของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เนี่ยร้านนี้นะคะเป็นร้านราเมงสไตล์ญี่ปุ่นตกแต่งแบบ
<laughs> เก๋จัง
feel ชนบทเรียบง่ายอร่อยจัดเต็มนะคะเป็นราเมงแบบ homemade นะคะน้ำซุปเนี่ยเคี่ยวเองกว่า8ชั่วโมงแนะนำถ้าไปนะคะทงคัตสึราเมงซุปกระดูกหมูค่ะเป็นซุปกระดูกหมูนะคะใส่น้ำมันกระเทียมดำนะคะแล้วก็ซุปกระดูกหมูใส่น้ำมันพริกนะคะในส่วนของเส้นราเมงนะคะจะเป็นสไตล์ฮากาตะนะคะเส้นเล็กนะคะแล้วก็มีความกรอบนะคะแล้วก็ยังมีราเมงแบบเย็นนะคะที่นี่จะใช้เส้นราเมงใหญ่แล้วก็เหนียวนุ่มนะคะน้ำซอสเป็นแบบ homemade นะคะเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูไก่สาหร่ายแตงกวาปูอัดและก็ขิงนั่นเองและยังมีเมนูทานเล่นนะคะปีกไก่ทอดไก่คาราเกะนะคะเกี๊ยวซ่าอย่างเงี้ยคุณไปถ่ายรูปกันได้ให้ feel เหมือนอยู่แบบว่าชนบทญี่ปุ่นคุณ
ญี่ปุ่น
ย่าหยุดทุกวันพุธนะคะร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นนะคะอยู่ข้างศาลแขวงราชรี
อยากกินแบบเกาหลีหรือญี่ปุ่นที่เขาซูดเส้นแบบยา
อย่างนี้
วๆเห็นเส้นแล้วมัน
ใช่ใช่
เลย
อยากกินแบบนั้นอ่ะ
จีนก็กินแบบนี้เหมือนกันนะ
อร่อย อันนี้ไงกระเป๋ากระจูดที่เราเล็งกันไว้ชื่อร้านของ
ค่ะ
ค่ะ
เขานะคะร้านกระจูดบ้านเรา original ค่ะคุณจ๋าคุณริสาเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณจ๋ารีบเข้ามาเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวแต่ละใบมันอาจจะมีหาย
ค่ะ ไม่เข้ามาคิดตังค์
คิดตังค์เลยเหรอ
เข้ามาคิดตังค์
ที่มาที่ไปของกระเป๋าเริ่มต้นจากอะไรคะพี่จ๋า
ก็ดั้งเดิมคือสามีค่ะ
ค่ะ
สามีเป็นคนจังหวัดพัทลุงเลยค่ะ
ค่ะ
หนูเนี่ยตามสามี
อ๋อ ไปอยู่พัทลุง
ไปอยู่พัทล
ไปอยู่พัทลุง
อ๋อพัทลุงเขากระจูดเขาดัง
ุง ใช่ค่ะก็คือเป็นต้นกำเนิดของการจักสานด้วย
ค่ะ อ่า
ก็ เลยเริ่มทำค่ะจริงๆเมื่อก่อนนะคะมันยังไม่ได้มีงานปักสวยงามแบบนี้
ค่ะ
จุดเริ่มต้นคือมาแค่แบบ paint สีสมัยก่อนที่มีชื่อมีอะไรแบบนี้ค่ะ
เอา paint เราเคยเห็น
ค่ะ
ใช่
ก่อน paint
ค่ะ
แล้วไอเดียปักมาตอนไหนจ๊ะ
ค่ะ
ไอเดียปักมาเริ่มจากลูกค้าค่ะงานหลักๆเนี่ยคือลูกค้าเป็นคนให้โจทย์เรา
อืม อืม
เพราะว่าแบรนด์โตมากับงาน custom
อ๋อไม่แล้วปักเหมือน
ก็
อ๋อเหรอคือ
มาก
เช่นลูกค้าเนี่ยคือ
ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนจาก paint เป็นปักได้ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันอยากปักสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา
ใช่ค่ะที่ร้านรับทำด้วยค่ะ
อันนี้คือปักหมดเลยนะ
โอ้
ใช่ค่ะใช้มือหมดค่ะ
น่ารักมาก
เห็นบอกฮะใช้มือปักไม่ใช่ใช้เครื่องจักร
ไม่ใช่ค่ะใช้มือทั้งหมด
แล้วคนส่วนใหญ่แรงงานของคืออะไรชาวบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะชุมชนดูทางแบรนด์นะคะทำงานร่วมกับคนในชุมชนประมาณ20กว่าครอบครัวเลย
โอ้โหคือเราสร้างรายได้ให้เขาด้วย
โห
ใช่
จริง
คือแผนกสานก็สานมาแผนกปักก็ปักไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้แต่ของคุณดีตรงนี้มีหนังด้วย
อ่ะ ใช่
ใช่อันนี้เป็นสิทธิบัตรออกแบบของแบรนด์กระจูดบ้านเรา original เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้มาดูราคาดีกว่าอยากรู้ว่า
เอออย่างใบ
คืองานปักงานฝีมือราคาต้องแบบ
ต้องเข้าใจนะ
มันต้อง ขึ้น
ยัง
งาน
อยู่กับ
ไงอ่ะ
ปักของเขา
ความปักเยอะปักน้อยไหมคะ
ด้วยค่ะอันนี้ที่อย่างที่คุณปอถือก็คืออันนี้ปักจากตัวจริงนะคะแมวตัวสีเทา
เนี่ยตัวเนี้ยอุ้ยเราเลี้ยงแมวตัวนี้
คือหมายถึงเขาเอารูปมาให้เรา
ใช่ค่ะเอารูปมาแล้วปักได้ค่ะ
เราอยากปัก แล้วชาวบ้านเขาปักได้ขนาดนี้
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้2,000ค่ะ
โอ้ต้องเข้าใจนะรายละเอียด
2,000แล้วถ้าอย่างเป็นเริ่มสตาร์ทดีกว่าสตาร์ทใบเล็ก
สตาร์ทถ้าเป็นทรง bucket ค่ะทรงถังก็จะ1,700 บาทค่ะ
อ่ะถัง
1,700ถังก็จะเป็นแบบนี้
รวมปักแล้วใช่ไหมคะ
รวมแล้วค่ะตัวนี้มีสาย crossbody ได้ด้วยนะคะ
มีใส่ crossbody แล้วสายแล้วตรงนี้ก็เป็นหนังจับ
ใส่สายได้
ใช่
ได้เย็บละเอียดดีมาก
หนังแท้ค่ะใช้แบบจะได้ไม่เปื่อยมัน
หนังแท้
เหรอ
ทนทานค่ะ
นี่ไออย่างนี้ก็เท่ากัน
อันนี้เป็นงานสั่งทำนี่ก็ปักจากตัวจริง
ใบหนึ่ง
ก็หมา
นะคะ ใช่
อันนี้
ให้มี
หมา
ก็ราคาเท่ากันไหมคะ
อันนี้ถ้าสมมุติสั่งทำอะค่ะก็2,000ค่ะ
ค่ะเพราะมันจะยากหน่อยบางทีก็ส่งรูปมา
ใช่ยากต้องใช้จินตนาการนิดนึง
คิด
ส่วนถ้าขยับมาเป็นแบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นทรง
นี้ล่ะคะ
<laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็1,800ค่ะ
1,800 อ่ะแล้วใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะคะ
โอเค
ใช้ใหญ่
อันนี้2,400ค่ะ
2,400
เพราะว่าตรงเนี้ยปักหลายแบบค่ะข้างหน้าก็จะเป็นอีกลายนึง
โห
Let's travel
เฮ้ยน่ารักมาก
อ่ะ
ไปทะเลได้เลย
เลยถือไปทะเล
นี่อย่างนี้เท่ากันไหมคะแบบปักทั้งใบ
ใช่ อันนะ อันนี้จะ2,000เหมือนกันค่ะราคา
โอ้
จะช่วงระหว่างราคาค่ะจะอยู่ที่ช่วง1,700ถึง2,500เนี่ยเยอะมีหลายแบบเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติไปจบที่ใบนี้เลยอะ
ไปจบที่ใบนี้3,600ค่ะ
โอ้ต้องเข้าใจนะคุณดูนก
3,600
ใช่
ไม่
นี่ปักจากนกตัวจริงค่ะ
ง่ายเลย แล้วนี่มีรายละเอียด
แล้วเขาปักหน้าหลังย่า
ใช่
ถูกแล้วข้างใน
เขาไม่ได้ปักหน้าหลังเขาปักทั้งใบเลยนะปาก
ใช่ค่ะแล้วผ้าข้างในเขาดีมีซิปรูดนะคะไม่ได้
เลิศ
ใช่ค่ะ
เปิดแบบเราก็เซฟได้
อะอย่างเนี่ยแทบอยากซื้อใบนี้เท่าไหร่ใบดาว
ดาว
ใบนี้1,800ค่ะ
น่ารักมาก
มีผู้ข้างหน้าน่ารักน่ารักให้ด้วย
น่ารัก
น่ารักอะเอาแล้วอย่างเงี้ยมุมอยากรู้ว่าตรงเนี้ยรู้แหละว่าเวลาจับถือเนี่ยมันไม่ให้เปื่อยยุ่ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วการเก็บรักษาล่ะคะมันจะแห้งกรอบหรือว่าแบบยังไงไหมคะ
ที่ร้านนะคะมีนวัตกรรมเคลือบกันเชื้อรา ให้ลูกค้าด้วยลูกค้าเคยทำลาเต้หกทั้งในกระเป๋าทรงเนี้ยเปียกหมดเลยค่ะกว่าจะกลับบ้านคือมันก็ต้องรอทำงานเสร็จใช่ไหมคะเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยเขาดึงผ้าออกมาซักด้วย
ค่ะ มันก็ฉ่ำเลย ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราเคลือบแล้ว
ใช่เพราะเราเคลือบกันเชื้อราให้แล้วค่ะ
เนี่ยคุณ
อ๋อผ้ามันอย่างนี้ได้พลิก
ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาดึงผ้าออกมาซักเลยลูกค้าเพราะเขา
นี่ อย่างเงี้ยสมมติว่า
เนี่ยข้าง
ชอบใบนั้นมาก
ในเขาบุผ้าด้วยนะคะบางแบรนด์อาจจะเป็นแค่ตัวกระจูดแต่นี้พอมีผ้ามันก็
เลิศหนักเลิศหนัก เลิศหนัก
save ตัวกระจูดของเราไปด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ย
แล้ว save
มีรองอย่างนี้
เนี่ย
แล้ว
ด้วย
ดอกไม้
ถ้าอยากได้อะค่ะต้องไปดูตรงไหนอะไรยังไงคะ
ติดต่อยังไงคะ
ได้ค่ะก็เพจค่ะเพจกระจูดบ้านเรา original ค่ะทุกช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มใช้ชื่อกระจูดบ้านเรา
น่ารักมากเลย นี่หรอ
original ทั้งหมดเลยค่ะ
สั่งทางนั้นได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะโอ้โห
อันนี้คือกระจูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาตัวอย่าง
นี่คือ หน้าตาก็เป็นแบบ
คือมันเป็นเหมือนแบบไม้ซางอย่างเงี้ยคุณ
แต่เขามาทุบให้แบน
ใช่ค่ะต้องรีดค่ะสมัยก่อนนะคะใช้ ลูกกลิ้งปูนน่ะค่ะขึ้นไปเหยียบนะคะคนน่ะขึ้นไปเหยียบ
เออ อ๋อ ต้องให้แบนสุด
ใช่แล้วก็แบนยังไงไม่ให้ขอบเขาอะแตก
ๆแตก
แตก
ด้วย
นี่แค่ลองบี้นะ
ยังแตก
เนี่ยบูมสั่งเลยอ่ะหนูมี
แตกทั้งแท่ง
เขามีวิธี
ปักหน้าน้องหมาน่ะ
ใช่นี่
น้องแฮปปี้กับอะไร
ใช่หมาของบูมอ่ะ
ฮันนี่
นี่ไงฮันนี่ก็เอาใบนี้ไปอ่ะน้อง
ฮันนี่กับ
เนี่ยพอดีย่าเลี้ยงไก่ย่า
บี
ฮันนี่
จะสั่ง
ฮันนี่น้ำผึ้งมาจากผึ้งนี่ไง
พึ่ง
เนี่ยน่ารักคุณดูไก่
ดูดิน่ารักมากเอาไปออเดอร์กันคุณราคาจับต้องได้แล้วก็เป็นแบบ
เฮ้ยน่ารักจะตาย
limited ด้วยเพราะว่ามีใบเดียว
มีปักหน้าตัวเองไหมคะคนอื่นเขาเลี้ยงนกเลี้ยงอันนี้ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยอยากจะลองปักหน้าตัวเองบนกระเป๋า
มีค่ะ <laughs> ได้ค่ะปักได้
ใช้เวลานิดนึงนะคะ
คุณระวังนะ
แต่รายละเอียดต้องดีๆเลยนะคะ
เป๊ะค่ะ
จมูกห้ามเบี้ยว
เป็นคนสวยมากๆ
ได้ค่ะ <chuckles>
สามีอาจจะสั่งหน้าตัวเองแล้วให้คุณถือ
ได้ค่ะ
เวลาสั่งนานไหมคะสมมุติว่าเราจะ
ตอนนี้คือเนื่องจากว่าทางร้านนะคะ
สั่งสัตว์เลี้ยง
จ้า
จะมีส่งก็คือมีลูกค้าคนไทยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยก็มีการรอคิวประมาณ3-4สัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
โอ้
บางทีเรา
ว้ายรอนานหน้าหนูเปลี่ยนหมดนะคะ
<laughs> มันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณแพท
คุณ
แม่
แม่
<chuckles>
ถ้าอยากให้สวยๆก็รอสักปีหนึ่ง
คุณแม่คือหนูอยากปักหน้าหนูอะเนาะ
เป๊ะเลย
ไม่งั้นรอ
แต่ว่าถ้าหนูรอเป็นเดือนน่ะหน้าหนูจะเปลี่ยนไปอีกไตรมาสหนึ่งนะคะ
ไม่งั้นก็ต้องรองั้นต้องแบบว่าบอกเขาแบบเอารอให้หนูหน้าเข้าที่ด้วยปีหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่คุณจ๋าจะเร่งให้คุณแพทหน่อยเดี๋ยวหน้าเขา
ได้
ใช่
จะเปลี่ยน
ค่ะ
เนาะ
ขอบคุณนะ
<chuckles>
อ่ะ
คะขอบคุณนะคะกับสูตรอะไรนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
original บ้านเรา
ใช
ถูกต้องค่ะ
่ ค่ะ
อ่ะพักกันแป๊บนึงดีกว่าค่ะช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรออยู่นะคะช้อปปิ้งจ้ะ
น่ารัก ช้อปปิ้งกันจ้ะ
ฉันชอบ